ยินดีต้อนรับทุกท่านที่มาเข้าร่วมการประชุมสมัชชา ที่อาณาจักรวานิลาที่จัดขึ้นในวันนี้เป็นวันแรก ก่อนอื่นข้าขอขอบคุณเพื่อนเก่าแก่ของข้าอย่างคุกกี้โฮลี่เบอรี่คุกกี้ดาร์กโกโก้รวมทั้งคุกกี้ครีมคลอตเต็ดจากสาธารณรัฐ พวกเรามารวมตัวกันในวันนี้ ในฐานะตัวแทนของแต่ละประเทศ เพื่อหารือกันในเรื่องสำคัญของโลกเรา ก่อนที่จะเริ่มการสนทนาข้าขอแนะนำคุกกี้ตัวหนึ่งให้รู้จัก และนั่นก็คือ คุกกี้ผู้กล้าหาญทุกตัวอาจจะรู้อยู่แล้ว แต่คุกกี้ตัวนี้แหละ คือคุกกี้ผู้กล้าหาญที่แท้จริง
คุกกี้ผู้กล้าหาญเท่สุดๆเลย
เขาได้ประจักษ์ถึงการคืนชีพของคุกกี้แม่มดแห่งความมืดโดยตรง แล้วก็ยังร่วมต่อสู้เพื่อปกป้องเหล่าคุกกี้ ถ้าหากไม่มีคุกกี้ผู้กล้าหาญก็อาจจะมีสงครามแป้งดำอุบัติขึ้นอีกครั้งบนโลกของเรา ดังนั้นข้าคิดว่า เพราะความกล้าหาญที่ยิ่งใหญ่ของคุกกี้ตัวเล็กๆ นี่แหละ ที่เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราได้มาร่วมพูดคุยกันที่นี่ในวันนี้
ถึงจะเป็นคุกกี้ตัวเล็กๆ แต่ก็ยิ่งใหญ่มากจริง
ว่าแต่ทำได้ไงกัน เจ้าคุกกี้ตัวนั้นแทบจะไม่มีไอซิ่งอยู่บนตัวเลยด้วยซ้ำ
ฉันไม่ได้ทำทุกอย่างด้วยตัวฉันเพียงตัวเดียวหรอก เพราะฉันมีเพื่อนๆคอยเคียงข้าง จึงผ่านทุกอย่างมาได้
เอาละงั้นทีนี้เราก็มาเริ่มหารือกันอย่างจริงจังกันดีกว่า ตอนนี้คุกกี้แม่มดแห่งความมืดก็ฟื้นขึ้นมาแล้ว แถมยังกำลังวางแผนที่จะยึดครองโลกอีกครั้งอยู่ด้วย และเมื่อไม่นานมานี้ ก็ได้เข้ารุกรานอาณาจักร จนทำให้เหล่าคุกกี้ต้องตกอยู่ในความโกลาหล
ใช่แล้ว พวกคุกกี้ลูกสมุนของคุกกี้แม่มดแห่งความมืด ได้มาปรากฏตัวในอาณาจักรของพวกเรา หลังจากพ่ายแพ้ให้แก่นักรบดาร์กโกโก้ บรรดาทหารก็เห็นว่า พวกนั้นได้ข้ามทะเลชะเอมเพื่อมุ่งหน้าไปยังทวีปบิสยิส
ดังนั้นก็มีโอกาสสูงที่จะบอกได้ว่า ตอนนี้คุกกี้แม่มดแห่งความมืดอยู่ที่ไหนสักแห่งบนทวีปบิสยิส
ถ้าเป็นทวีปบิสยิสแล้วก็ข้ารู้จักดี มันเป็นดินแดนลึกลับที่เต็มไปด้วยความชื้นและยีสต์ทุกๆวันจะมีสิ่งมีชีวิตโบราณสุดประหลาดโผล่ขึ้นมาจากดินที่เหมือนกับแป้งนวด
เหล่าศัตรูที่ถือกำเนิดขึ้นที่นั่น ก็จะพากันลงไปยังทะเลชะเอม จนทำให้ทะเลแปดเปื้อน และนั่นก็เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมถึงต้องสร้างกำแพง เพื่อขวางทะเลเอาไว้จากอาณาจักรดาร์กโกโก้
แบบนี้แปลว่าคุกกี้แม่มดแห่งความมืดต้องมีแผนอะไรแน่ๆเพราะที่นั่นเต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตที่แสนอันตราย
ตอนนี้คุกกี้แม่มดแห่งความมืดกำลังเจอกับทางตัน เพราะฉะนั้นเป็นไปได้ว่ากำลังจะใช้แผนการขั้นสุดท้าย
พวกเราต้องร่วมมือกัน เราต้องเดินทางไปทั่วทุกมุมโลกเพื่อตามหาคุกกี้ที่จะมาร่วมมือกันแล้วจัดตั้งคณะผู้กล้าเพื่อออกไปสำรวจโลก
ถ้าคิดจะจัดตั้งคณะผู้กล้าแล้วก็ เราควรจะต้องตามหาคุกกี้เซนลิลลี่กับคุกกี้โกลชิสก่อนไม่ใช่เหรอ
รู้หรือเปล่าว่าพวกเขาอยู่ที่ไหน
หลังจากที่เกิดสงครามครั้งนั้นคุกกี้เซนลิลลี่ก็หายตัวไป ส่วนคุกกี้โกลชิสข้าได้ยินข่าวว่ากลับไปยังอาณาจักรแล้วแต่ ข้าไม่รู้อะไร นอกจากที่ว่าอาณาจักรนั้นอยู่ที่ไหนสักแห่งในทะเลทราย เจ้านั่นก็เป็นซะแบบนี้ เรียกว่าทำตัวลึกลับก็คงไม่ผิด พอพูดถึงแบบนี้แล้วก็ทำเอาคิดถึงเลย สหายพวกเราคงมีชีวิตอยู่ที่ไหนสักแห่งใช่หรือเปล่า
นอกจากเจ้าพวกนี้แล้วยังมีใครที่พอจะมารวมพลังกันได้อีกไหม
พวกมังกรล่ะเป็นไง ถึงจะเป็นคู่อริกับพวกเรามานานแต่ก็นับว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่และครอบครองพลังมหาศาล ถ้าโน้มน้าวให้มาอยู่ฝั่งเราได้ก็คงจะมีประโยชน์มากทีเดียว
แค่พูดปากเปล่าจะโน้มน้าวได้เหรอ
ก็ไม่ได้บอกว่าจะพูดโน้มน้าวเฉยๆนี่
นอกจากนั้นแล้ว ยังมีบรรดาคุกกี้ที่ครอบครองพลังสำคัญสำคัญอยู่ด้วย ก็คือเหล่าคุกกี้ที่มีพลังแห่งธรรมชาติที่เป็นดั่งพลังมหัศจรรย์แห่งทวีปยังไงล่ะ ตั้งแต่เมื่อนานมาแล้วที่ข้ารู้สึกได้ว่าพวกเขามีชีวิตอยู่และกำลังเคลื่อนไหวอยู่ที่ไหนสักแห่งบนผืนแผ่นดินนี้ ถ้าผนึกกำลังเข้ากับพวกเรา รับรองว่า ต้องกลายเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่แน่นอน
แบบนี้ฝั่งเราก็เริ่มมีเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วนะเอาเป็นว่าถ้ามีอะไรที่ทำได้ก็ต้องลองดู
ข้ารู้ว่าต้องมีคุกกี้อีกมากมายที่จะก้าวออกมาเพื่อช่วยกันปกป้องโลกนี้ ถ้าพวกเรารวมพลังกันต้องรับมือกับคุกกี้แม่มดแห่งความมืดได้แน่ แน่นอนว่าพวกเราต้องออกเดินทางไปทั่วโลก แล้วคงต้องประสบกับความยากลำบากมากมาย แต่นั่นก็ถือเป็นภารกิจสำคัญที่ทำให้เรามารวมตัวกันที่นี่ไม่ใช่เหรอ
ภารกิจสำคัญ
จะภารกิจอะไรก็มาเถอะฉันพร้อมเสมอ
แต่การตามหาพวกเขาอาจต้องใช้เวลานาน และนาทีนี้โลกกำลังตกอยู่ในอันตรายจากแผนการของคุกกี้แม่มดแห่งความมืดแล้ว แถมตอนนี้ก็ยังไม่รู้อีกว่าคุกกี้แม่มดแห่งความมืดอยู่ที่ไหนกำลังวางแผนอะไรอยู่ ดังนั้นจึงต้องมีใครที่ต้องไปสืบหาเรื่องนี้ให้ได้เร็วที่สุด
นั่นก็จริง ตอนนี้พวกเรามีเวลาไม่มากแล้ว
งั้นอย่างแรกเลย ใครกันที่จะเป็นผู้ออกไปสืบหาความจริงเกี่ยวกับแผนการของคุกกี้แม่มดแห่งความมืดที่ทวีปบิสยิส
ทวีปบีสยิสเป็นดินแดนปริศนาที่เรายังไม่ค่อยรู้อะไรมากนัก คณะผู้กล้าที่ออกไปสำรวจที่นั่น ยังไงก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะเผชิญหน้ากับความอันตราย
ถ้างั้นเรื่องนี้ให้เป็นหน้าที่ของสาธารณรัฐแครมดีไหม ทั้งวิทยาศาสตร์ระดับสูง เทคโนโลยีเวทมนต์ที่ก้าวหน้า แล้วก็อาวุธสุดทันสมัยของเรา ต้องหาตัวคุกกี้แม่มดแห่งความมืดเจอได้อย่างรวดเร็วแน่
ข้าว่าให้อาณาจักรโฮลี่เบอรี่ของเรารับมือน่าจะดีกว่า ทวีปบิสยิสเนี่ยอันตรายมาก แล้วก็เป็นดินแดนที่จะเกิดเรื่องอะไรขึ้นก็ได้ทุกเมื่อ ข้าไม่อาจปล่อยให้ชาวอาณาจักรอื่นไปที่นั่นได้หรอก
ไม่ละอาณาจักรเราจะไปเอง อาณาจักรดาโกโก้ เป็นดินแดนที่คอยต่อสู้ และรับมือกับคลื่นแรงจากทะเลชะเอมมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว ข้าจะแสดงความชำนาญที่ได้รับการขัดเกลามาอย่างดีแล้วให้เห็นเอง
คุกกี้ดาร์กโกโก้ มีข้าราชบริพารมากมายที่เจ้าต้องคอยดูแลนะ ข้าน่ะเคลื่อนไหวลำพังได้ แถมยังเคยออกผจญภัยในทวีปบิสยิสมาแล้วด้วย แค่มีโล่นี้ ไม่ว่าอะไรข้าก็ไม่หวั่น ไว้ใจคุกกี้อาณาจักรโฮลี่เบอรี่ ผู้ที่ร้อนแรงได้ทุกเมื่อ ไม่ว่าจะตอนร้องรำทำเพลงหรือตอนสู้รบ
ยิ่งเป็นที่ที่อันตรายเท่าไหร่ ยิ่งต้องเป็นหน้าที่ของอาณาจักรเรา เหล่านักรบดาโกโก้ ได้รับการฝึกฝนอยู่ทุกวัน ภายใต้ลมพายุหิมะที่หนาวเหน็บ ต่อให้เป็นทวีปบิสยิสก็ไม่มีทางหวั่นเกรง
นี่ ที่นั่นน่ะ เป็นที่ที่อันตรายกว่าที่คิดมาก ไม่ใช่ว่าใครก็ไปที่นั่นได้หรอกนะ
ใครก็ได้งั้นเหรอ เมื่อกี้ท่านหมายถึงเหล่านักรบดาร์กโกโก้หรือเปล่า
ท่านไม่ได้หมายความว่าแบบนั้นสักหน่อย
รู้หรือเปล่าว่าพวกเราฝ่าฟันลมพายุที่หนาวเหน็บมาอย่างยากลำบากแค่ไหน ที่ปลายทวีปที่สุดแสนจะอันตรายนั่น พวกเรานี่แหละที่พร้อมจะพลีกายเพื่อต่อสู้และขัดขวางศัตรู ในช่วงเวลาที่พวกท่านเพลิดเพลินกับการดื่มน้ำผลไม้และเต้นรำอยู่ในปราสาทที่แสนจะอบอุ่น เป็นช่วงเวลาที่พวกเรากำลังต่อสู้อยู่อย่างดุเดือด
นี่หัวหน้าหน่วยเคลื่อนที่เร็ว ข้าน่ะรู้ดีว่าเหล่าคุกกี้อาณาจักรดาร์กโกโก้ต้องทนทรมานกับความหนาวเหน็บ แต่พวกเราเองก็ผ่านการปราบมังกรมาแล้วนะจะบอกให้
มันเทียบไม่ได้กับทะเลชะเอมหรอก พวกเราผ่านการต่อสู้เพื่อพิทักษ์โลกคุกกี้จากอสูรกายชะเอม อยู่ที่ปลายจมูกของคุกกี้แม่มดแห่งความมืดมาแล้ว
นี่ทุกตัวฟังข้าก่อน ข้าเข้าใจดีที่พวกเจ้าต่างพยายามเอาตัวเข้าเสี่ยงกับอันตรายในช่วงเวลาแห่งความเป็นความตายจากการที่ต้องเผชิญหน้ากับคุกกี้แม่มดแห่งความมืดเช่นนี้ แต่ยิ่งอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ สิ่งที่สำคัญก็คือพวกเราจะต้องมองไปในทิศทางเดียวกันและก้าวไปข้างหน้า ขอให้ทุกตัวสงบลงก่อน เมื่อคิดหาวิธีที่เหมาะสมได้แล้ว ค่อยมารวมตัวกันอีกทีเป็นไง